H P H เดี๋ยว P H O T O G R A R A แล้วก็ H เอ้ย แล้วก็ P เอาไหมเอาไหมอุตส่าห์ท่องได้เมื่อกี้ P H O T O P H O T O G R A P H E R ถูกยัง เย้ เย้ ถูกสักทีก่อนจะถูกก่อนจะได้เป็นข้อต่อไป ต่อไป นักออกแบบ designer D E S I G N E R D E S D E S I G N E R D E S I G N E R D E S I N G E R ใช่ไหม ถูกแล้ว ต่อไป นักดนตรีคืออะไรนะ นักดนตรี
Singer.
นักดนตรี M แหมอย่าปีม M
Musician.
Musician Musician M U M U S I C I A N.